สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ชาแนลนะคะวันนี้มามุกดาหารพี่น้องมาซื้อเนื้อแดดเดียวย่านโควิดกับย่านแต่ว่ากับย่านพี่น้องบ่ได้กิน
มาฮะ มาซื้อเลยเดี๋ยวก็มาซื้อไงเนี่ย
มาซื้อหม
อ๋อู ก็ว่าเสร็จไหม
ลงอยู่ที่ทางนั้นหน่วยบ่แม่นสิไปลงทาง
ฮะ
เจ
พี
ยังล่ะยังล่ะ
ดีบ่ออเดอร์หลายนะ
แบบดีเด้อ
<laughs>
สู้ตาย
ขอบคุณขอบคุณออเดอร์ทุก ๆ ออเดอร์เด้อพี่น้องเด้
ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อค่ะ
อ
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับพี่น้องที่เนอกที่สั่งออเดอร์แจวหรือว่า
ที่ช่วยสนับสนุน
ครับผม
กิจการครอบครัวเรานะคะ
กะสีแซ่บพี่น้องพี่น้องก็ใส่อีกเนาะ เดี๋ยวเขาวางเขาเนี่ย
ถามผู้เฮ็ดก็ว่าแซ่บ
เยอะ
เออถามเพื่อนกับว่าแซ่บเพราะว่า
แล้วเนาะ
แม่นบอกพี่น้อง
กินคู่มือนะพี่น้องแซ่บครับแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บตีชมมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้มันถูกใจลูกค้านะคะ
คลิปนี้เขาจะพามาเบิ่งว่าเขามาซื้อหมูอยู่ใส่ไก่อยู่ได้พี่น้องจากบ้านมาหลายกิโลเนาะเป็นร้อยโอเคพี่น้องไปไปเบิ่งกันครับตลาดพรเพชรที่ตลาดพรเพชรครับพี่น้อง
เอาแห้ง
เอออยู่ตลาดพรเพชรกันจ้าวันนี้จ้า
โอ้
อะไรอ่ะ
ตะไคร้
เอียงอ่ะโอ้ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้ มันถูกปัจจุบันเฮา
ไข่แพงอยู่บ่
ไปนำบ่ฮะไปนำมา
ไปดูหมูไปหลังไปเบิ่งหมู วันนี้มาซื้อหมูจ้า ซื้อหมูอยู่ตลาดพรเพชรนะครับ <laughs> เจ้าเราเห็นเจ้าเองเราเห็นเจ้าอีกนะครับ <laughs> ซื้อหมูไปหลังซื้อหมู
หมูว่าอย่างเด้ออย่าจมเอาหน่อยก็ขายดีเลย
ฮะ
เอาห้าสิบโลมีไหม
ขายดีขายดี แล้วถามแล้วถามมันก็ขายดีแท้
บ่บ่เป็นเรื่อง
มันหมดมันหมด
เนื้อเบิด
มันเบิด ขายดีส่งลูกค้าบ่พ่อส่งอย่างนี่ <laughs> ดีครับเรา
เมื่อนาเมื่อนา
ฮะ เบิดแจวตำเอื้อนอีก มันหมดเลยหมดทั้งแจวฮะ
นี่มันอ่ะ
นี่ไงหมูหมู แล้วว่าขายดีแถวพันเจ๊ยังไม่ใช่ล่ะ
ฝากไว้แต่
พามาดูพี่น้องเนี่ยครับพามาซื้อที่เรามาซื้อเนาะ
แม่นแม่นเจ้าก็ขายข่อยถือๆด้วย
เออ เจ้ายังก็ยังก็พ่อยอมไม่ค่าพี่น้องอ๋อยอมไม่ค่าเนาะขายเขาจะถือท่าน
ถ้าใครมันให้คอยแค่
FC บ้านเขาเจ้าเขาเจ้าสีเอิ้น FC เด้อเจ้า
หลายอยู่บ่เนื้อน่ะ
ฮะ
เนื้อหลายอยู่บ่
ขายอยู่ไปขายเจ้านี่ว่าสิที่ได้ขึ้นบอกว่าไปขายนาไปยังได้สิบบาท
โอ
ไปขายให้เจ้าขาดทุนสิบบาท
้ บ่แม่นดอก
FC ทักทาย
ฮะ
FC ทักทาย
เจ้า
อิหยัง
ข้างหลัง
ก็คอยคอยเจ้าบึ้งบึ้งบึ้งก็ได้ไปขายให้เอื้อไปคอย
มัน ฮะ
อ่ะ <laughs> อีหยัง
คอยไปลดเหล้านะ
สิไปอยู่กับเรา
ไปลดลดกับเหล้า
โอ้รู้กับเรา
ลดนะใครเขาลดเส้นน่ะ
โอ้เออ
อันว่าเนี่ยฉันไปซื้อของได้เขาก็ขายให้
จ้าอีกสามโลหกหกสิบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขาไปเอา
แม่นอยู่บ่
เยี่ยงเอาอั่น52โลติ
ฮะฮะ
52โล
เป็นหยัง
เอาก็เอาไปกินนำซุมนี้
โอ้ย
ที่ยังก็
หาที่ของโลก
เอาพี่กินบ่
เอาเฮ็ดไว้กินนำเนาะ มันแซ่บเนาะ
โอ้ก็กินซุมนั้นก็ได้ดอกจ้อย
ไปพี่น้องวันนี้ได้รับหน้าที่พิเศษครับ
ขายขายน้ำแดงขายขายน้ำแดงนี่
ใช่ครับแน่
ไปขายขอกล้องเลย
แม่ค้าคนสวย
แล้วแม่ค้าหมูเลย
พี่น้อง อันเนื้อหมูเบิดสิไปเอาให้แม่ค้าได้บัดนี้ แม่ค้าบ่มีผัวบ่
บอกขายเลยเด้อ
ก็เลย แม่แม่
อ่าแม่แม่ค้ามุกดาหารขายเนื้อหมูยังสด
บ่
อยากมีคู่
แม่ค้าบ่มีผัวพี่น้องก็เลยบ่มีผู้อั่น
ออกออกออกกันเด้อเด้อออกไอ
ก็เลยบ่มีผู้ใดอั่นไปเข็นหมูมาให้แหมเลยได้ไปเข็นเอาเองแหม
เออไอตอนเด้ อ
ที่ตนแม่ค้าแฮ่งผู้น้อย
ไอตอนเด้อเด้อไอตอนแม่ค้าเด้อเด้อกำลังให้กำลังให้คนขายเฮ็ดเนื้อแห้งขายดีๆนี่ หาคู่ให้ได้เดียวนี่
มาเข็นหมูพี่น้อง มาซื้อโอ้ยตัวอิ
คือว่า
ต้องเจ้าอยู่บ่นี่
หยังนี่
ฮะ
แม่นแม่นอยู่บ่คือของผู้ใดเอาไปรวดเลย
แต่พอเสร็จมันบ่เฮาบ่มีอันเสร็จ
พี่น้องเอ้ย
ตลาดเขาเจ้าสาสาดพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องผมมาเอากับมาเอาลองสิแหละเพราะว่าเพิ่นบ่มีครอบครัวเนาะครับเนาะเพิ่นผู้หญิงผู้เดียวตัวน้อยเรียกตัวเพิ่นครับ
ฮะ
ก็เลยมาเขียนมาเขียนให้เพิ่น
บ่มีไผ บ่มีไผเข็นให้เพิ่นพี่น้องเราก็มาเข็นเอาเอง เข็นซอยเพิ่นนะคะ
แม่ค้าในแผงก็แซวว่าในตลาดก็แซวว่าโอ้อะไรหนุ่มทางไหนล่ะมาเขียนเนื้อให้
โอ้ยอย่าเคยมาจอดแบบนี้นะเขาสร้างได้เคยมาจอดมาจะเบิ่งได้เขานั่งเลย
ไม่ต้อง
พี่ตัวเจ้าก็สิจี้พี่ตัวจังสิเห็นเจ้า
บ่เออถ้า
แม่ค้า
ถ้านั้นจะบ่บ่เห็นบ่
ถ้าบ่ไปกด
เจ้าก็ไปเบิ่งข่อยจี้แม่ค้า
บ่ไปกดติดตามเขาบ่เห็นเจ้าของเด้
หาได้ได้บ่
แม่ค้าขายหมูพี่น้อง
พี่น้องมาทุกครั้งก็คือบ่ต้องมาไว้เพิ่นเพราะเพิ่นบ่มีคนเนาะครับเนาะเพิ่นบ่มีครอบครัวจังซี่อะไร
จ้อย นั่นๆเสื้อแบบนี้ต้องซื้อเท่าไหร่
เออสวย
มันที่เลยๆนะ
ใช่ยัง
มันบ่มีตัวน้อยมีแต่ตัวใหญ่
ใช่ยัง
นะ
เสื้อนะ
ให้ใครให้เจ้าเนาะ
นี่เรามันก็สีแหล่ๆนั่น
เจ้าใส่บ่
เอาก็สวยอะ
เสื้อกล้ามนั่น
เจ้าใส่เห็นบ่
หมูกักตุนพี่น้องหมูกักตุนเรามองกักตุนหมูเพิ่นนี่ ของกันกินหมูเบิด
อันนี้ถังมันใหญ่มันคือถ้าถ้าที่นี่นั่นแบบไม่อะไรได้มันขึ้นไม่ใหญ่ก็งามว่าตัวอันนั้นแหละ
เอ้ย
ข้างในแล้วมันจะงามกว่า
งาม
ข้างในแล้วอาจจะงามกว่าแล้ว
งามขึ้นแม่ค่ะเนาะงามขึ้นแม่ค่ะ
งามขึ้นไม่ค่าไปนะเขาว่างามขึ้นไม่ค่าไปพี่น้อง
ฮะ พ่อค่ะพ่อค่ะขายหมูเหรอคะ
เนี่ยนะผมโอ้คนในตลาดแนมเลยโอ้พอขาแผงไม่เบ้าเลย
พ่อค่ะเข็นหมูพี่น้อง
มันคือเนาะ
แม่แม่ค่ะว่ามีว่ามีผัวเขาก็จะมาผัวพ่อผัวแม่ค่ะเด้อเนาะ
อย่ามันสวยจริงนะคะไปทางไหนทางเก่านะเนาะมันมันหอมดีเนาะ
ตอนนี้อยู่ในตลาดพรเพชรนะครับพี่น้องพรเพชรมุกดาหารครับผมเราได้หมูไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ เอาเอาอยู่บ่ฮอนบ่จ้าเจ๊ฮอนบ่
บ่บ่บ่ฮ้อนเลย
บ่ฮอน ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับผม
เขาไปตะโดนหรอบ่คะ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรตัสจ้า
โอ้ยโลตัด
เอาเขาบอกพิษป่ะ <laughs> เจ๊ยิงบอกพิษอีกแล้ว
นี้เราอยู่ที่โลตัสจ้าพูดพ่อแบบมั่นใจ
ไปก่อนเลย
เรียนลูกค้าผู้มี
ล้างเจลแอลกอฮอล์จ้า
ร่วมมือกับรัฐบาล
ย่านอยู่เด้อโควิดแต่ว่าก็ต้องมามันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
เขามาซื้ออย่างนี้คะมาซื้ออย่างเขามาซื้ออย่างนี้คะ
อันนี้มาซื้ออัน
ความกรุณาท่านลูกค้า
มาซื้อผงนัวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็เฮ็ดแจ่ว
จ้า
เบอร์โทรศัพท์
คุณแม่โทรมาเนาะ
จุดเช็คอินก่อนเข้า
คุณแม่โทรมายายต้อมโทรมาครับ
บริษัทต้องขออำนวยความไม่สะดวกมา ณ โอกาสนี้ค่ะ เรียนลูกค้าผู้มีอุปการคุณทุกท่านเพื่อเป็นการ
วัดไข้ครับไปทางวัดไข้
ควบคุมการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิด -19
ครับมาสื่อสวดพี่น้องชูรสนะครับ ชูรสเอ้ยคนกันยังหลายเขาได้ประหยัดเนาะโควิดพี่น้องเอ้ยกาจะตกนะครับผมหลีกเลี่ยงอะไรก็จะไปไกลเพื่อนพี่น้องเอ้ยฮะ
สองพันกว่ากินแล้วแบบ
มันมีแอร์มันเลยเย็นไหมนี่นี่ มันมีแอร์เลยเย็น
ของซื้อจักบาทนะ
สองพันเอ็ดบ่ฮึ
โอ้
เขาซื้อเท่าไหร่ทั้งหมด
อะไรนะ
สองพันเอ็ด
เออเราซื้อของมาเดียดนี่แหละ
เออมันใหญ่นะ
สวัสดีครับพี่น้อง
อยากเอาขนมมาหน่อย
ของซักผ้าใช่
เจ๊ยิงข้อคือเหลี่ยม
รอบีด
เจ๊ยิงข้อคือเหลี่ยมมองๆหน่อยครับ
อ๋อ
เออ
แม่ละวานตั้งหอมแล้วสิดา
นะครับ
บีดแอบเซลแล้วอะจ้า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 สิว่าสั่งบ่ได้
ซื้อรถจังห้ออ่ะปะน้ำเอาจะซื้อรถกับตันปะ ชุดใส่น้ำตาลไปหน่อยบ้างครับ ถึงบ้านแล้วพี่น้องครับบ้านแล้วครับผมขนของลงครับบัน
ใส่ใส่รถขนของ
โอเคครับผม
พี่น้องเอ้ยเบิ่งรถ
เออ รถขนของรถขนของ
รถ รถใส่ของรถใส่ของเต็มหมอกกอก
เออ รถขนของครับรถใช้งานได้ครับ ผมซื้อมาเพื่อใช้งานได้นะครับ ผมคนมาเป็นรถเก๋งซื่อๆนะตอนแรกเราจะเอารถเก๋งเนาะเรากลัวทำอย่างนี้ไม่ได้ไงก็เลยเอาแบบนี้ไปน้องนะครับโอ้ยมาแล้วขี่มาเนี่ยตอดมากเหรอหนักมันหนักรถหนักขนของลงไปเนี่ย หมูสวัสดียังขนของลงยัง สวัสดียังลูกแค่นั้นแต่เรารู้เลย
หรือคนคนหยังมาบ้าน
พี่ค่ะ
ขนของค่ะขนของ ของลงครับลูก
ว่าไงนะ ว่าไงเอาไปใส่ครับผม
เอาไปเลยครับผมไปเยี่ยมครับผม เอาของลงเรียบร้อยครับผมพี่น้องคลิปนี้กับพาพี่น้องไปเบิ้งเอ่อ <coughs> คนคนหมู คนใหม่ของร้าน
หมูขนหมู
เอาคือวางสันเออพอดีไปขนหมูพี่น้องขนหมูอยู่ตลาดพรเพชร <laughs> ครับผมพี่น้องโอเคครับผมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอยอชาแนลนะครับแล้วก็โอยอชาแนลแฟนเพจครับพี่น้องครับ เอาไว้คลิปหน้าพอไม่พี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ